เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงคำพา
เอาติดลิขสิทธิ์บ่นี่
โอ้ยบ่รู้
บ่ติดนะครับ บ่ติดครับสดๆบ่ติดครับ
บ่ติดบ่เอาบ่ติดว่าไป นี่ล่ะขึ้นก่อน
เสียงคำพา อ้ายนี้บ้านนาไปอยู่สายกัน
เอาได้ดอกเลย <laughs>
สัญญาเต็มซบเต็มปาก ก่อนจากยังฝากคำหวาน จนนางมั่นใจจึงได้คอยคอ
โอ้
ย
สุดยอดเลย สุดยอด อ้าว
เป็นไงเสียงดีป่ะ
เสียงดีครับ
ผู้ชายคืน
เสียง
เสียงคำพา บ่ตัวสาวนาดอกลาคำพอ อ้ายจนจำใจไกลห่างก่อล่างสร้างตัวเพื่อน้องอ้ายหาคำพองจึงต้องจากลา
เอา เสียงคำพาผู้หญิง เอาให้จบเพลงเลยนี่
ก่อนจากกันวันนั้นอ้ายก็ยังสั่ง บอกให้ความหวัง ว่าอ้ายสิฟ้าวเต่ามา
เก็บเงินทองพอจะรีบมาขอน้องลายังไม่พร้อมได้เพียงโทรมา
อ้ายเสียงคำพาอย่าต้มตุนน้อง
เสียงคำพา บ่ตัวสาวนาดอกลาคำพอ
ไกลกันแล้วมันมองไม่ห่างอ้ายเราเป็นมองมอง คนชื่อคำพองรออ้ายคำพา
ครับ
ป๊าด เสียงแหมสุดยอด สุดยอด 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 โอ้ย อยากฟังเทิงบนเวทีแหมคือสิม่วนใส่ดนตรีเนาะ คันแม่นใส่ดนตรีนี่สุดยอดเลยเดะนี่ อันนี้ขนาดได้ดอกเลยนี่
สุดยอดครับ อันนี้ได้ดอกครับ
ครับแม่
ขนาดได้ดอกยังส่ำนี้เอา
ครับ
เสื้อมีดนตรีนี่โอ้สุดยอดออนซอนหลาย
ครับ
เมื่อใดมีโอกาสจั่งสิให้มาลัยใหญ่
ครับ
คันได้ขึ้นเวทีเดะ
ครับผม
ถ้าได้ขึ้นบนเวทีแล้วก็ถ้าร้องให้แม่น่ะ แม่จะให้มาลัยทั้งสองเลย เท่าไหร่ค่อยว่ากัน
คนละยี่สิบบาทนะไปก่อน
ไม
ออ่เดิร์ฟไปก่อนแม่ออเดิร์ฟไปก่อน
ไม่ให้ดอก เอาไปแล้วนี่คนละร้อยนี่
อ๋อ
ไอ้สงสัยจะเป็นป่ามดมั้งผมว่า
เออ
เออผมก็แน่นอนกับป่ามดเงินน้อยไง
คนละยี่สิบ
<laughs> ป๊าด มักหลาย มักหลาย เสียงคำพา น้องต่อมก็เสียงดีแม็ก
ครับ
แม็กกี้ก็เสียงดี สุดยอดเลย
ครับผม
มื้อนี้คิดจั่งใดจั่งมามื้อนี้
ยกไก่ครับ
อยู่ไกลค่ะ
อ๋อ ธรรมดาทุกมื้อสิไปไส
ลงมือไปตลาดค่ะ
ไปตลาดประจำแม่นบ่
ตลาดแถวร้อยเอ็ด
ตลาดอยู่ไส ร้อยเอ็ดบ่
แม่นค่ะอันนี้ยังตลาดในบ้านหนู
อะไร
อืม
เออไปไปไปร้องตรงไหนร้องที่ตลาดเลยใช่
เออ ๆ ประจำเลยแม่นบ่
ตลาดก็ไปคันอยู่ร้อยเอ็ดก็ไปแถวเสลภูมิแถววัด
โอ้ บ่แม่นสิหมานอยู่บ่แต่ละมื้อ
ก็พอได้อยู่ค่ะถ้าฝนบ่ตกแม่นค่ะ
พอได้ใช้เนาะ
พอได้
เออ ๆ พอได้
ร้องสองคนเลยอะ
อั่น
แม่นครับ
เอา เอาดนตรี ดน เราเอาดนตรีไส
อั่นหนู
ร้องสองคนเลย
ห่าลางเทื่อก็เอาตู้น้อยไป
แล้ว ประมาณ
ห่าลางเทื่อก็ไปร้องปากเปล่านี่ล่ะค่ะ
อ๋อ
โอ้ยไม่ถึง
เอาตู้น้อยไป เอาตู้น้อยไปเทิงสอง
ไม่ถึงหรอก
แม่นค่ะ
ไปนั่งคู่กันติบัดนี้
ย่าง ย่างค่ะ
หัวเราะอะไร
ย่างไปเรื่อยเรื่อยติ
ย่างเลยค่ะแม่นค่ะย่างไปเรื่อยเรื่อย
ไม่ถึงหรอก
อ๋อย่าง
ยามสิตำร้านเพิ่นก็สิบอกไปทาง
ไม่เหมือนป่ามดหรอก
เย้
โอ้
ซ้ายไปทางขวา
ความหมด
<laughs> อ้าว ผู้นี้บ่พาไปติ
อันบ่ครับผมไอ้สิเป็นสามล้อครับถ้าเป็นคนในเมืองครับผมเลยรถสามล้อ
อ๋อเจ้าเป็นไผเจ้าเป็นผู้ใด
ผมเป็นผู้ดูแลน้องนี่แหละครับ
ฮะ
ผมไอ้เป็นผู้ดูแลน้องนี่แหละครับแต่ว่า
เป็นพี่น้องกันบ่
บ่ครับผมเคยอั่นไอ้ทำงานในโรงเรียนคนตาบอดมาก่อนครับ
อ๋อ โอ๊ย เจ้าก็สิได้บุญได้กุศลอยู่ดอก ชื่อว่าหยังเจ้าน่ะ
ชื่ออ่าคนเรียกว่าครูปอครับ
อ๋อ บ่ได้ บ่ได้ให้ทิป เดี๋ยวมื้อรุนจั่งให้ทิป มื้อรุนมาจั่งเอาเด้อ
ครับ
<laughs>
แม่แม่ภาพเขารวยไม่ต้องกลัวจานโอเค
เออ จ้ะ สาธุ
เออ
ป่ามดก็รวยป่ามดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะได้แอมเอาผ่านแล้วแม่
เออป่าป่ามดก็รวยแล้วป่ามด
เออ
<laughs> ใจเย็น ๆ ใจเย็น ๆ น้องแดง ว่าติ
เออใจใจน้องแดง
<laughs> เออ
<laughs>
หนาวบ่นี่ หนาวบ่
บอกว่า
กินข้าวไป
บ่หนาวปานใดครับ
เย็นเย็น
กินข้าวไปลูก
กินแล้วค่ะ
เหรอ
ข้าวเซเว่น
เซเว่น โอ้ กินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายลำบากแต่ย่างไปหันมานี่บ่ได้นี่นะ
แม่นล่ะ เออ เราก็อดเอาล่ะ เราเกิดมาเราก็คือว่านั่นล่ะ
ครับ แม่นครับ
มันเลือกเกิดไม่ได้เนาะลูกเนาะมันก็อยู่ที่บุญวาสนาเรา
แม่นครับ แม่นครับ
นั่นล่ะ เพิ่นก็ส่งเรามาเกิด เราก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ดีแล้วล่ะ
ครับ
อืม ก็ถือติด ดีแต่ว่าเราบ่เห็นหุ่ง เราก็อดเอา
โอ้โหช่องแม่ชัดมากเลยเนี่ย
อืม
ยอดเลยช่องใหญ่ซะด้วยนี่ช่องใหญ่เนี่ย
อ่า
ช่องบารมีสาวน้อยอ่ะ
ช่องใหญ่ คันว่าแต่เห็นหน้าคิดพ้อโลดคำพาคำพอง อีหลี
<chuckles>
เสียงน้องตอบนี่สุดยอดเลย
เออ
อยากร้องให้ฟังเด้เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ <chuckles>
ยังว่านี่แหล้ว
แม่ไม่ให้ผมร้องให้ในในในช่องแม่
ใส่ดนตรี ปามดจะร้องเพลงอะไร เอาสัก เอาสักเพลงสิคะ
ป่ามดต้องร้องคู่กับสุสายใย
เอาเพลงเอาเพลงสู่สายใยก็ได้ เอาเพลงอะไรสู่สายใย
อ่าอ่าอ่า
กอดเขา
กอดน้อง กอดให้แน่นนั่นแหม
แมน
เอา
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ
กอดน้อง กอดน้องให้หุ่ม ๆ
อันนั้นปุ๊กลุกทหารเจ็บปุ๊กลุก
<laughs> หัวเราะยองไงวะ
อะไรอ่ะ
<laughs>
ร้องเสร็จหัวเราะยองไงวะ
ป่ามด เสียงดีนะป่ามดเนี่ย
เพิ่น เพิ่นไปนำกัน
จริงเปล่า
เพิ่นมีคู่มีคีมแล้วก็สิ
ครับ
ดีใจอยู่ดอกเนาะ
อ่า
ครับผม
ปีกายปีก่อนนี่บ่มีคู่เดะ
ครับมาผู้เดียว
ว่าเมื่อเมื่อ
เออ
ก่อนนี้โอ้ไม่มีคู่ไม่มีใครมองเดี๋ยวนี้มีคู่เขาบอกมีความสุขที่สุดเลย
เออ ก็มี
จานแม็กกี้
ก็มีความสุขก็
ได้แฟนสวยด้วยรู้ตัวหรือเปล่า
อยู่อ่า
ก็ธรรมดา
คน
เออ
หน้าตาดีนะ
เออ ธรรมดาล่ะ เมียสองก็ไคกว่าหนึ่งอยู่ดอก
เออ
พอได้เป็นคู่เป็นคีม พอได้ปากได้เว้าเนาะ
โอ้แม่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 สุภาพมาถ่ายเองนี่ไม่ธรรมดานะ
อืม ไม่ธรรมดาเดะ
ต้องมีความสำคัญนะใหญ่สุดในสาวน้อยนะ
<laughs>
ครับ
อ่าต้องใช้คำนี้เออ
เออ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs>
<laughs>
อั่น มีโอกาสก็จั่งมาหัดเด้อ ลำเพลินนั่นน่ะ
ค่ะ ต้องปิดฤดูกาลพู้นล่ะค่ะ
เอ้า เออ ว่าจักหน่อยบ่ได้ติลำเพลิน
<chuckles>
ลำเพลินว่าจักหน่อยบ่ได้ติ
อยากอายแท้
พ่อจะเปิดประมาณ
ค่ะ
เออพอแต่เปิดผ้าม่านกางเอาว่ากันน่ะ
กลาง
สิคือบ่ฮึ โอ๊ย เสียงดีดี
อุ๊ย <chuckles>
ว่าเบิ่งเดี๋ยวอาเดี๋ยวแม่ให้อีกจักไร
ให้อ้ายแม็กว่าก่อน
เออ เออ
แน่
เออ
อ้อยอ้ายว่าจังไดก่อนลำผู้หญิงไหม
เออ
โอ๊ยเขิน
เอา เอา
เขินเขินเขิน
เพลงอิหยัง
แล้วพ่อจะเปิดผ้าม่านกั้งเห็นไหมลำเพื่อนสลับเตยไหมว่าเด็ก
อ่า อ่า
เออ อืม
นะ
เอาว่ากันนะ
อุ๊ย มันแม่นบ่ล่ะบัดนี้
เราลองมาเบิ่ง
บัด บัดเพลงผัดบ่ได้บอกยากเนาะเพลงใดว่าเบิดได้
เออแม่
<laughs> หนูบ่เคยลำเพลินจักเที่ยหนู
เบิด
เอาลำลองกันนะ
ก็ย้านมัน
ลำเพลินเต้ยสะเดิด
ที่แรกเพิ่นว่าสิซ้อมมันซ้อมมันลองอยู่นี่เด้
ลำเพลินหนู หนู อั่น หนูบ่ได้เกริ่นจักเที่ย
ติ
บ่มั่นใจจักเที่ย
มีแต่เดินก่อนสาวติ๋มยิ้มบ่หวาน
สิสิไปลำกับแม่ก่อนพู้นล่ะ <laughs>
สาวติ๋มยิ้มบ่หวานก็ว่าไปซื่อ ๆ นี่ติ
<laughs> ว่าเพลงมันโหลด
เออ
สาวติ๋มหนูก็ฟังยามใดก็ร้องจำบ่ได้จักเที่ยแหมค่ะ
เออ
มัน มันม่วนแล้วบัดนี้มันก็ลืมจำ ลำเพลินมันเพลินไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อ
ธรรมดาเนาะลำเพื่อนซื้อไอจี
ให้เรา ให้เราได้หัดก่อนเนาะ มันจั่งเป็นตาว่าเนาะ
แม่
ค่ะแม่
ต้องหัดหัดก่อน
ฟังลำเพลิน
โอ้อาจารย์อาจารย์ใหญ่อยู่ข้างๆตัวครูอะไรเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่าของ
ของจริงเลยเนี่ย
บ่เสอั่นเสียดายสะออนเสียงเลานั่นแหม
จริงเลยตัวผมยังรำไม่ได้เลย
เสียงเลาซะแม่นดีให้ เอามาแบ่งคุณแม่จักครึ่งแหน่เปหยังเสียงดีคักหั้น
แม่ แม่แม่ลองให้เขาร้องเอ่อ TikTok เขาดังสุดเลยนะเพลงจบแบบเท่ๆเอาสักท่อนเท่เออ TikTok อ่ะเออเออ
จบ แบบเท่ ๆ ย่างออกรันเวย์ความรักสองเรา
ความหักสอง
อ่า
ยินดีนำน้องกับเขา
ลูกข้อลูกข้อ
แม่ไอไอตรงนี้บอสโจได้จากแม่มาเนี่ย
ฮะ อา <laughs> อ้าวลูกคอบ่ต้องห่วงเลยลูกคอแต่ลำเพลินเต้ยสะเดิดลำเพลินเต้ยสะเดิดก็
จริงป่ะ คอเนี่ยแม่ เออเออแม่ เออ
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
เออ
เชิญมานั่งฟังลำเพลิน
อ้าว
<laughs> พู้นแหล้ว
เออ
เย็นจิตก็เย็นจิตเถอะนะ
เออ ลูกคอไม่ธรรมดานะ
ยอด
อ่ะป๋าป๋ามดลองทำสิอ่ะเออเออ
จ๊ะ
เออเออเออไม่ได้ไม่ได้ไอ้ปั๊มบอลแม่โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ๋อแม่เสียงสุดยอดอยู่แล้ว
เออเออ
เออ
อ่า
ลูกคอเขาเอิ้นว่าลูกคอสามสิบสองชั้น
อ่าใช่แม่มีนี่อ๋อม
อืม มี แต่เด็กมันยังไม่ได้ทำได้เหมือนเราเดะ
ี ไม่รู้ไงไม่รู้อ่ะอ๋อ
เอาเนาะ เอาหนูลองว่ากันนะ ว่าคือแม่ว่าได้บ่ แจ้งสว่างสิลำเพลิน
อุ๊ย
<laughs>
ว่าบ่ได้
เอ้ยสุดยอดเลยแม่เอ้ยแม่ไม่เย
ซุมื้อซุมื้อคันเด็กน้อยเขามีแต่เอื้อนซื่อซื่อเดะ เขามีแต่ เออ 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 เออเขามีแต่เอื้อนซื่อซื่อเดะ
แม่หนูหนูก็สิไปทำนองนั้นล่ะค่ะ
เออ เออเออ
หนูก็สิ
อะไรเขาไม่
เออ
ไปทำนองนั้นล่ะ
จะเออเออเออ
เออเออเออ
หนูก็เฮ็ดบ่ได้
เออเออ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้เป็นว่า
เออ
ไม่
ลูกคอ
แม่
อันนี้เขาเรียกลูก
ออกมาจากลำคอเนี่ยลูกคอเนี่ย
อันนี้เขาเรียกลูกเอื้อน ลูกลูกเอื้อน
เอื้อน
เออ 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 ทุกวันเด็กน้อยเราเนี่ยมีแต่ เออ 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 ทั้ง
แต่
มัน
นั้นเลย
แต่ถ้าจริงๆต้องต้อง
เหยียบน้ำดู
หนูก็เฮ็ดได้ส่ำ
อะไรนะแม่ต้อง
ลูกคอ
นั้นล่ะแม่
ลูกคอนะแม่นะเอื้อนคอไหน
ลูกคอ ใช่ ใช่ <laughs>
<laughs> สุดยอด
<laughs>
เออ
ใส่กระโปรงนะเขินเขิน เซิ้นกันอยู่เทิงฮ้าน ฟ้อนเซิ้นกัน
อ่า
นั่น
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อยู่ริม
แม็กลองทำดิ
โอ้ยเห็นว่าไดหรอก
เออ
ฮ้าน
เฮ้ยแจ๋วเลย
อ้าว
นั่น
สวัสดีครับ
เห็นบ่
อ่าวันดีอีหลาข่อยมาแล้ว
อ๋อ
บอสวันนี้
เอา ๆ ๆ ๆ
แม่ก็ร้องเอื้อนลูกคอยสุดยอดเลยเอ๊ะผมนึกว่าบอสได้มาจากไหน
อืม น้องน้องเขาบอกว่าเขาอยากหัดลำเพลิน เขาว่าเขาอยากหัดลำเพลิน แต่ตอนนี้ไม่มีเวลา ไม่มีโอกาส
เอออย่ามานั่งคุยเอานุ่งเอานุ่งนั่งคุย
อะไรลูก
<laughs>
<laughs>
อ้าว สิคุยอะไร สิคุยอะไรก็คุยไป เอา คุณแม่ก็ยุติไว้เพียงส่ำนี้ เพราะว่ามันฮอดยามสิโตนแล้ว
ครับผม
ฮอดยามสิโตนแล้ว
ฮอนยามสิโตนห้านแล้ว
เดี๋ยวโอกาส เดี๋ยวมาแล้วจั่งคุยกันใหม่เนาะ
ครับผม
เอา ขอบคุณน้องต๋อม แล้วก็ขอบคุณ อ่า ลูกแม็กกี
ครับผม
้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแรง อ่า
โอ้ ครับ
ร่ำรวยตลอดปลอดภัย ไปไสมาไสก็ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยไปด้วยกันนี่แหละ
ให้แม่แข็งแรงคือกันเด้อ อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของเต้าไปโดน
จ้าจ้าๆ
ๆ
งวดสิมาวันที่สิบหกให้แม่หมาน ๆ เด้อลูกเด้
<laughs> ครับผม
อ แม่สุภาพหมาน ๆ เด้อ หมานหลายกว่าว่างหั้น <laughs> แม่ก็ ม ได้มาแล้วก็มากินมาทานคือเก่าหั้นล่ะ
ครับผม
เออ เอา ขอบคุณค่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ เบิ่งแล้วให้กดไลก์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ใบบักกูด พร้อมทั้งหมากกะโลงนำ ช่องครัวลำเพลิน
หมดหลายอย่าง
ของคุณแม่สุภาพเด้อค่ะเด้อ โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ
จวดจ๊าดฟาดบึ้มพะนะ
เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า